เมื่อไม่นานมานี้อีลอน มัสก์ได้ออกมาวาดภาพอนาคตอันไกลที่ต้องบอกว่า โอ้โห น่าทึ่งมากเลยครับ เขาเชื่อว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่ายุคแห่งความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งจะขับเคลื่อนด้วย AI และหุ่นยนต์แบบเต็มรูปแบบ เอาละครับ เรามาเจาะลึกวิสัยทัศน์ที่ฟังดูสุดขั้วของเขากัน นี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ที่อีลอน มัสก์กำลังขบคิดอยู่ ว่าเราจะมุ่งหน้าไปสู่อนาคตแบบ Star Trek และหลีกเลี่ยงหายนะแบบ Terminator ได้ยังไง คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ เอาละครับประเด็นแรกเลย Star Trek หรือ Terminator คือคุณมัสก์เขามองว่านี่คือทางแยกที่สำคัญมาก ๆ ที่มนุษยชาติกำลังเผชิญหน้าอยู่ ว่าเราจะเลือกเดินไปทางไหน ระหว่างโลกในอุดมคติ กับโลกที่ล่มสลาย ทีนี้ลองมาดูข้อมูลในสไลด์นี้กันนะครับ มันน่าสนใจมาก ๆ เลย คือมันมีความขัดแย้งกันอย่างสุดขั้วเลย ในขณะที่คนส่วนใหญ่เนี่ย โดยเฉพาะชาวอเมริกันเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ กลัวอนาคตซะจนอยากจะย้อนเวลากลับไปอยู่ในอดีต แต่อีลอน มัสก์กลับมองเห็นภาพที่ตรงกันข้ามแบบคนละเรื่องเลยครับ เขาเห็นยุคใหม่ที่เทคโนโลยีกำลังจะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับทุกคนแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เราไปถึงจุดนั้นได้ คุณมาสเขาชี้ไปที่เทคโนโลยี 2 อย่างเลยครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์แห่งการเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือพลังของปัญญาประดิษฐ์ แล้วก็วิทยาการหุ่นยนต์นั่นเอง โอ้โห แล้วคำที่เขาใช้เปรียบเทียบนี่คือทรงพลังมากนะครับ เขาเรียก AI กับหุ่นยนต์ว่าสึนามิความเร็วเหนือเสียง ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นภาพเลยว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันไม่ได้แค่ใหญ่โตมโหฬารนะ แต่มันยังมาเร็วและแรง เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้อีกด้วย ทีนี้มาดูไทม์ไลน์ที่เขาคาดการณ์กันบ้างดีกว่าครับ บอกเลยว่าฟังแล้วอาจจะต้องอึ้งกันไปเลยนะ เขาเชื่อว่าแค่ปีหน้าเนี่ย เราอาจจะได้เห็น AGI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่ฉลาดเท่ามนุษย์แล้ว และภายในปี 2030 ปัญญาของ AI ทั้งหมดจะฉลาดกว่าสติปัญญาของมนุษย์ทุกคนบนโลกรวมกันซะอีก และที่สำคัญนะ เขาบอกว่าเอาจริง ๆ ตอนนี้เลยเนี่ย AI ก็พร้อมที่จะทำงานแทนพนักงานออฟฟิศได้เกินครึ่งแล้วด้วยซ้ำ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของสมองกลอย่างเดียวนะครับ ตัวร่างกายจักรกลเนี่ยก็กำลังจะตามมาติดๆเลย อีลอนเขาคาดว่าภายในปี 2040 เนี่ยนะ โลกเราจะมีหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ถึง 10,000 ล้านตัว คือมันเยอะกว่าประชากรโลกตอนนี้อีกนะ แล้วที่สำคัญเขายังย้ำด้วยนะว่า นี่อาจจะเป็นแค่ตัวเลขแบบต่ำๆด้วยซ้ำไป โอเค พอมี AI มีหุ่นยนต์เป็นหมื่นล้านตัว คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเอาพลังงานมหาศาลขนาดนั้นมาจากไหนล่ะ ที่จะมาขับเคลื่อนโลกแห่งความอุดมสมบูรณ์แบบนี้ได้ มาฟังคำตอบของคุณมาสกันครับ สไลด์นี้ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือคุณมัสเขาบอกว่าคำตอบเรื่องพลังงานเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าเรามาตลอดเลยนะ นั่นก็คือดวงอาทิตย์ไงครับ ซึ่งมีมวลถึง 99.8%ของทั้งระบบสุริยะของเราเลย พูดง่ายๆ ก็คือในระบบสุริยะนี้มีแค่ดวงอาทิตย์ แล้วก็เศษเสี้ยวที่เหลือเท่านั้นเอง นี่แหละครับ คือเหตุผลที่เขามองว่าการที่เราพยายามจะสร้างเตาปฏิกรณ์ฟิวชั่นบนโลกเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าขัน เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยนะครับ ก็บอกว่ามันก็เหมือนกับเราไปตั้งเครื่องทำน้ำแข็งเล็กๆ กลางทวีปแอนตาร์กติกา แล้วก็มาภูมิใจว่าเฮ้ยดูสิเราทำน้ำแข็งได้ คือในเมื่อเรามีเตาปฏิกรณ์ฟิวชั่นขนาดยักษ์ที่ให้พลังงานฟรีๆลอยอยู่บนฟ้าอยู่แล้วไง แล้วถ้าเป็นพลังงานบนโลกล่ะคำตอบของมัสก์นี่คือแบบเรียบง่ายจนน่าทึ่งเลยครับ นั่นก็คือแบตเตอรี่ เขาชี้ว่าแค่เราติดตั้งแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เพื่อเก็บพลังงานส่วนเกินตอนกลางคืน แล้วก็ปล่อยออกมาใช้ในตอนกลางวันเนี่ย เราก็จะสามารถเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าของทั้งประเทศได้เป็น 2 เท่าในทันทีเลยนะ โดยที่ไม่ต้องสร้างโรงไฟฟ้าใหม่เลยแม้แต่แห่งเดียว เอาละครับ พอเรามีทั้งสมองกลที่ฉลาดสุดๆ มีแรงงานหุ่นยนต์ที่ไม่เคยเหนื่อย แล้วก็มีพลังงานให้ใช้แบบแทบจะไม่จำกัด คำถามที่สำคัญมากๆเลยก็คือ แล้วสังคมมนุษย์เราล่ะ จะมีหน้าตาเป็นยังไง ในโลกที่คำว่าความขาดแคลนมันไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้ว คุณมัสก์เขาเรียกแนวคิดนี้ว่ารายได้สูงถ้วนหน้า หรือ UHI นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่การให้เงินพื้นฐานหรือ UBI ที่เราเคยได้ยินกันนะ ไม่ใช่แค่ให้พอประทังชีวิต แต่มันคือโลกที่ทุกคนสามารถมีหรือเข้าถึงสินค้าและบริการอะไรก็ได้ที่ต้องการเลย เพราะว่าต้นทุนการผลิตทุกอย่างมันจะถูกลงจนแทบจะเป็นศูนย์ เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะครับ ฟังดูแบบนี้ มันก็เหมือนกับการเก็บภาษีเยอะๆ แล้วก็เอามาแจกจ่ายให้คนอื่นใหม่หรือเปล่า คำตอบของมัสก์คือไม่ใช่เลยครับ เขาอธิบายว่าความอุดมสมบูรณ์ที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มาจากการโอนย้ายความมั่งคั่งของรัฐบาลนะ แต่มันเกิดจากปรากฏการณ์ที่ราคาสินค้าและบริการทุกอย่างอ่ะมันถูกลงแบบมหาศาล เพราะประสิทธิภาพการผลิตมันสูงขึ้นจนแซงหน้าการเติบโตของปริมาณเงินในระบบไปไกลลิบเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปได้ขนาดไหน ลองฟังคำทำนายที่อาจจะฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟที่สุดของเขาดูนะครับ อีลอน มัสก์ประกาศเลยว่า หุ่นยนต์ออปติมัสจะเป็นศัลยแพทย์ที่เก่งกว่ามนุษย์คนไหนๆ แล้วที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือไทม์ไลน์ครับ เขาไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดในอีก 10-20 ปีนะ เขาคาดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นภายใน 3 ปีเท่านั้น ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ภายใน 3 ปี หุ่นยนต์ออปติมัสจะเก่งกว่าศัลยแพทย์มือหนึ่งของโลก และพร้อมให้บริการแบบทั่วถึงด้วย ทีนี้ลองนึกถึงผลกระทบที่จะตามมาสิครับ มันคือการปฏิวัติวงการแพทย์ทั้งระบบเลยนะ 1 คือ ศัลยแพทย์ที่เก่งที่สุดในโลก จะพร้อมให้บริการกับทุกคน 2 คือ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ในเมืองใหญ่หรือหมู่บ้านไกลๆ ก็เข้าถึงได้เหมือนกัน 3 ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดจะลดลงจนแทบจะเป็นศูนย์ ซึ่งมันก็หมายความว่าการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุด จะกลายเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานสำหรับทุกคนอย่างแท้จริง โอเค หลังจากที่เราเห็นภาพอนาคตที่มันสดใสมากๆแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่ต้องดึงกลับมาสู่ความเป็นจริงที่มันอาจจะน่ากังวลกว่านั้น คำถามคือ แล้วเราจะรับมือกับสึนามิแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ยังไง เพราะว่าช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นสวยหรูอย่างที่คิดนะครับ คุณมัสก์เขาเตือนเลยนะครับว่าการเปลี่ยนผ่านนี้มันจะไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย เขาคาดว่าในช่วง 3-7 ปีข้างหน้านี้ เราจะเจอกับ 3 เหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงแบบถอนรากถอนโคน ความวุ่นวายทางสังคม และความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นมหาศาล แล้วที่พีคที่สุดก็คือ ทั้ง 3 อย่างนี้มันจะเกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน แล้วเราจะคุม AI ที่มันทรงพลังขนาดนี้ได้ยังไง คุณมัสก์เสนอหลักการ 3 ข้อที่เขาเรียกว่าเป็นเสาหลักเพื่อความปลอดภัยของ AI นะครับ ข้อแรกคือความจริง อันนี้สำคัญมากเพื่อไม่ให้ AI มันสับสนกับตรรกะที่ขัดแย้งกันจนบ้าไปซะก่อน ข้อ 2 คือความอยากรู้อยากเห็น เพื่อให้มันสนใจในตัวมนุษย์ เห็นว่าเราเป็นสิ่งที่น่าสนใจกว่าก้อนหิน และข้อสุดท้ายคือความงาม เพื่อให้แน่ใจว่าอนาคตที่ AI จะสร้างขึ้นมาเนี่ย มันเป็นโลกที่ดีและน่าอยู่สำหรับพวกเราจริง และทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับ ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุด ในเมื่อคลื่นสึนามิแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้มันกำลังจะมาแน่ๆ แล้วมันก็จะมาพร้อมกับความขรุขระวุ่นวายคำถามก็คือ พวกเราล่ะ พร้อมรับมือกับมันแล้วหรือยัง